ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ ลูกโอเค สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมวันนี้ก็มาสวัสดีกันตอนเย็นๆอย่างนี้เช่นเคยนะครับทุกๆวันครับเราเหมือนเรามีนัดกันนะครับทุกวันเวลา 16:30 น.หรือว่า 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงครึ่งแล้วกันเนาะนะครับวันนี้ก็ อย่างที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับของจอท่านผู้ชมนะครับมือถือท่านผู้ชมนะครับบอกว่าเป็น Toyota Revo นะครับคันนี้เข้าใหม่อีกแล้วนะครับเมื่อ 2 วันหรือ 3 วันที่แล้วเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับผมนำเสนอคันสีส้มไปนะครับมีแฟนเพจหลายท่านนะทักเข้ามาว่าอยากได้สีใหม่หน่อยเพราะว่าสีนี้อาจจะดูแบบเป็น signature ของทาง Toyota เด่นไปนิดนึงนะครับก็เลยอยากได้เป็นสีที่ ทั่วไปตลาดทั่วไปนะครับโดยเฉพาะสีดำนะครับต้องบอกว่าสีดำนี่เป็นสีที่ คือมีความดุดันความเขาเรียกว่า บ่งบอกถึงคนขับเนี่ยมีความที่เขาเรียกว่ามีความแน่นนะครับบุคลิกเชื่อมั่นหนักแน่นแล้วก็คันนี้อย่างที่บอกครับเป็น TRD Sportivo มีความพิเศษหลายอย่างเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวรอ แฟนเพจ ท่านฝากกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าหลายๆท่านนะครับ มาเลือกชมรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับสวยๆหลายคันเลยทีเดียวออยแอบ แพนกล้องไปทางคันฟอร์ดสีขาวๆนะครับเมื่อ 3-4 วันที่แล้วนะครับผมได้ทำการรีวิวคัน Ford Ranger แล้วนะครับผมตอนเห็นไหมครับติดโบแล้วเรียบร้อยนะครับติดโบแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังจะ ส่งมอบอยู่นะครับต้องบอกว่าใครที่พลาดไปก็มีคันใหม่เข้ามานะครับเยอะเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยว วันนี้เรามาชมคันนี้กันก่อนนะครับสำหรับ Toyota Revo ผมพูดไปเรื่อยๆเพื่อรอท่านผู้ชมก่อนนะครับสวัสดีทั้ง 22 23 user นะครับที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะนำเสนอคันนี้ให้ดูนะครับว่ามีความพิเศษอะไรบ้างนะครับซึ่งหลายๆท่านก็คงจะ คุ้นชินกันดีกับแบรนด์ของ Toyota Revo ตัวนี้นะครับซึ่งเปิดตัวไปเมื่อปี 2015 แล้วแต่ตัวนี้มีความพิเศษนะครับคันนี้ต้องบอกว่าปี 2017 นะครับมีอะไรที่ใหม่บ้างแล้วก็เขาหล่อยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูเนาะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมฝากแชร์นะครับฝากไลค์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับสำหรับรถยนต์สวยๆไม่อยากให้พลาดนะครับ ผมได้โพสต์ก่อนหน้านี้มีทั้ง D-Max เข้าใหม่ CRV เข้าใหม่สีดำนะครับหลายๆคันที่หลายๆท่านติดตามมาเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอคันนี้ก่อน ให้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับยอดไลค์ที่รัวๆนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ของคน ที่ต้องการที่จะออกรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถมือสองนะครับก็คึกคักเลยทีเดียวนะครับสำหรับตลาดรถยนต์ในช่วงนี้นะครับอาจจะมีในเรื่องของ ปรากฏการณ์บางอย่างนะที่หลายๆท่านก็คงติดตามจากที่ คุณมงคลนะครับหรือว่าพี่นายได้นำเสนอไปเมื่อวานนะครับเรื่องของเชฟโรเลตนะครับผม หลายๆท่านก็ฝากติดตามเข้ามาด้วยนะครับว่า ความ เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงและเป็นประการครั้งหนึ่งของทางรถยนต์แล้วกันเนาะ เรามาวันนี้กันดีกว่าโอเคนะครับสำหรับ40 กว่าท่านที่เข้ามารับชมแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต พาดูเลยแล้วกันนะครับ โอเคสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมแอดมินเป็นต่อนะครับวันนี้มาแนะนำรถยนต์สวยๆที่อยู่ของผมเมื่อสักครู่ที่ให้ดูแล้วนะครับผมเป็น Toyota Revo นะครับคันนี้เครื่องยนต์2นะครับ ประตูนะครับหรือว่า D-Cab นะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวพาไปดูเลยแล้วกันนะครับผมถ้ามีคำถามหรือว่าอยากทราบ ต่างๆนะครับผมในเรื่องของรถยนต์คันนี้หรือว่าเงื่อนไขต่างๆนะครับทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบครับผมแต่เบื้องต้นฝากแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าโอเคพาออยพาดูรอบคันกันก่อน มีความพิเศษอะไรบ้างผมบอกว่าเลยนะว่าคันนี้หล่อจริงๆนะครับหล่อด้วยความที่เป็นพิเศษอย่างที่บอกนะครับเป็น TRD Sportivo นะครับมีอะไรที่ใหม่บ้างนะครับ คันสีส้มก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะแต่อาจจะไม่เห็นความต่างความที่แบบว่าด้วยความที่มันเป็นสีส้มบางทีอาจจะดูแล้วไม่มีข้อแตกต่างระหว่างมันไม่ตัดกันมากนะครับตัวนี้จะเห็นได้ชัดว่าสีดำกับสีแดงมีความเหลื่อมล้ำทางสีอยู่ ซึ่งเป็นจุด เป็นเอกลักษณ์ของทาง TRD Sportivo เลยนะ ฮะรายละเอียดของตัวรถนะครับให้ดูรอบคันหน่อยครับออยเห็นไหมฮะ นี่นะครับมีความพิเศษอย่างที่เห็นครับเป็นสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตด้านหน้าด้านหลังนะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของ roll bar TRD ด้านหลังเห็นไหมครับ TRD ตัวนี้นะครับเป็นการออกแบบใหม่นะฮะ สมัยก่อนจะเป็นชิ้นเดียวเลยไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีรอยหยักตรงข้างบนนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ที่คงมีอยู่นะครับTRD Sportivo นี่ 5 65 R17 สวยงามแล้วก็เข้ากับ รถได้มากทีเดียวนะครับเพราะว่าด้วยลายของ TRD เองอย่างที่บอกครับมีสีแดงดำตัดอีกแล้วนะครับปัดเงาด้านหน้านะครับนี่ความสวยงามนะครับ โอเคเลยนะฮะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์เฟซตัวเองลืม <laughs> เนี่ยโอเคฝากแชร์ฝากไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนิดนึงนะครับเดี๋ยวออยพาดูรอบคันเลยนะฮะ ว่าคันนี้มีความพิเศษอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวพาไปดูในเรื่องของราคาผมบอกนะคันนี้นะ พิเศษมากๆนะครับ เอาง่ายว่าถูกกว่ารถใหม่อยู่ 300,000 กว่าบาทแล้วกัน <laughs> อันนี้ถูกกว่า ป้ายแดงอยู่ประมาณ 300,000 แล้วกันแต่ให้ดูความ สวยงามของเขาก่อนนะครับ สังเกตว่าสีดำเนาะจะเป็นสีที่คือหลายคนนะบอกว่าดูแลยากนะครับ อาจจะเห็นรอยเร็วหน่อย อาจจะมีความคือการดูแลสีดำเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าสีของเขาเองจะมีความเด่นถ้าเกิดมีรอยหรือว่าอะไรอย่างนี้นะแต่คันนี้สังเกตไหมครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับ ผมอันนี้เราไปขัดสีแล้วก็ทำการเคลือบสีมาเล็กน้อยเท่านั้นนะไม่ได้ทำสีใหม่นะครับ ต้องบอกว่านี่คือสีเดิมๆจากโรงงานนะฮะแต่เพียงแต่ว่าเราขัดให้มีความเงามากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ สังเกตนะครับให้ดูตัวรถเสร็จปุ๊บนะฮะเดี๋ยวพาไปดูออปชั่นแล้วก็พาไปดูว่าคันนี้สภาพเดิม 100% หรือครับมีอุบัติเหตุอะไรไหมนะฮะ พาไปดูนิดนึงครับ โอเคภายใน ขอบคุณสำหรับ100ท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมฝากแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะฮะโอเคมาดูภายในนะครับสำหรับ TRD Sportivo นะเห็นไหมครับคือผมต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่า Toyota เองนะครับมีความผมว่าเขาชื่นชอบในเรื่องของการออกแบบโดยวิศวกรเขาเนี่ยเขาชอบ Kevlar มากเลยนะ <laughs> ซึ่งผมก็เองก็ชอบนะฮะในส่วนตัวก็ถือว่ามันสปอร์ตดีนะครับแต่ของ Toyota จะแอบมาใส่ในส่วนอื่นๆเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้าตรงนี้ริ้วยาวไปเลยนะครับดำแดงตัดกันนะฮะสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ TRD อย่างที่บอกนะครับแล้วก็ พิเศษในส่วนของเบาะ หลายๆรุ่นก่อนหน้านี้นะครับเบาะ TRD ของทาง Toyota นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเบาะหนังล้วนเลยนะครับเบาะหนังล้วนแล้วก็เป็นชิ้นเดียวก็เย็บลายอะไรประมาณนี้นะครับแต่สำหรับ TRD Sportivo เขาเรียกว่าเป็นโมเดลปี 2016 นะครับจะทำแยกชิ้นนะฮะเห็นไหมฮะเขาจะมีการแอบ มีกำมะหยี่ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนะครับ สังเกตว่าถ้าเวลาที่ เป็นหนังล้วนนะครับบางทีถ้าตากแดดหรือว่าอะไรเขาจะร้อนนิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกำมะหยี่ให้มันมีความนุ่มนวลแล้วก็ คือมันไม่กิ่งกึ่งว่าเป็นกำมะหยี่นะเป็นผ้านะเป็นผ้าหนาๆเนาะเป็นวัสดุผ้านะครับแล้วก็จะมีลายของทางเบาะหนังนี่เห็นไหมครับเดินด้ายแดงสวยงามเลยทีเดียวนะครับสปอร์ตมากแล้วก็กระชับในส่วนของหลังได้ดีมากเลยนะครับเบาะก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับไม่ใช่ปรับเอนหลังแล้วก็เดินหน้าถอยหลังอย่างเดียวนะฮะปรับสูงต่ำได้ด้วย ในเรื่องของ พวงมาลัยแล้วก็เบาะอย่างที่บอกนะครับตัวนี้เป็นตัว TRD ก็จะให้มาหมดเลยนะครับนะฮะเห็นไหมครับจอสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณสำหรับเกือบ200ท่านแล้วนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากแชร์ไปด้วยนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual เนาะเกียร์ manual 6 speed แล้วนะครับผม ต้องบอกว่า Toyota Revo นะครับผมพัฒนาเครื่องยนต์มาจาก Toyota Vigo Champ นะครับผมก็คือ ตัวสุดท้ายเนี่ยปี 2014 เสร็จปุ๊บ Revo ก็ปี 2015 ก็เป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed มาแล้วนะครับเกียร์อัตโนมัติก็ 6 speed นะครับของทาง Toyota นะครับใช้บล็อกเครื่องก็คือจะเป็น 2KD สำหรับเครื่อง 2.4 นะครับถ้าเป็น 1KD จะเป็นเครื่อง 2.8 เนาะโอเคไม่ใช่ 1KD สิ 1KD เป็น Toyota Vigo Champ อันนี้มัน GD รหัสเครื่องเขาเปลี่ยนมาเป็น GD นะครับ โอเค ให้ดูทางคืนไปเลยนะครับผมชอบอย่างหนึ่งที่บอกนะครับ Toyota Revo จะมีในเรื่องของโหมดที่ขับสนุกขึ้นก็คือมี Eco Mode แล้วก็มี Power Mode ผมลองแล้วนะครับ อันนี้คือใช้งานส่วนตัวลองขับดูนะครับ ความเร็วที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณกด Power Mode มีความรู้สึกหลังติดเบาะนิดๆนะครับ เหมือนกด เหมือนบูทในตัดอะไรประมาณนี้นะครับ ใครที่ลองขับจะรู้นะครับ จะรู้ว่าถ้าเราขับไปประมาณสักเอา100แล้วกันนะครับ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กด power mode คุณจะรู้สึกมีความต่างมากๆนะครับ แต่นั่นมาก็มาพร้อมกับอัตราสิ้นเปลืองที่สูงขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับออย มีความพิเศษยังไงบ้าง เดิมไหมคันนี้นะครับ ต้องบอกว่ารถทุกคันที่เราเอามารีวิว หรือที่อยู่ในโชว์รูมเราตอนนี้นะฮะทุกๆคันผ่านการคัดสรรมาแล้วเรียบร้อยนะครับว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วม หรือว่า รถสวมทะเบียนโอนไม่ได้อะไรเงี้ยครับหลายๆท่านกังวลเรื่องนี้เนาะ ให้ดูในเรื่องของตัวรถแล้วก็ความสวยงามของห้องเครื่องนะครับ อันนี้คือเราทำการล้างแล้วนะครับ ผมทำความสะอาดแล้วแต่สังเกตไหมครับ เราจะไม่ใส่บางที่นะฮะอันนี้ไม่ว่ากันเนาะบางที่เขาอาจจะมีการชโลมน้ำมันเยอะๆนะครับ เงาเลยทีเดียวนะครับ เอามือลูบนี่เรียกว่า คือติดมือได้เลยนะครับ ถ้าเป็นกินข้าวเหนียวนี่ปั้นบนติดมือนะครับนี่ครับเอามือลูบอย่างเงี้ยนะครับติดมือมาเลยทีเดียวนะครับ แต่ตรงนี้คือล้าง ให้ทำความสะอาดเรียบร้อยแต่ไม่ได้เคลือบน้ำยาอะไรมากมายอันนี้คือความเดิมของ รถคันนี้ให้ดูในเรื่องของหัวน็อตไปดูตรง อาร์คต่างๆนะครับของตัว แผ่นเพจนะแผ่นเพจจะอยู่ด้านนี้นะครับ ผมตรงนี้ก็จะบอกปีด้วยปีผลิตนะครับ ผมของรถแล้วก็ความเดิมของน็อตต่างๆนะครับเห็นไหมฮะ ไม่ขยับเลยนะครับ ไม่ขยับเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแผ่นกันความร้อนด้านบนตรงนี้นะฮะหลายๆคันที่ อย่างที่มันเป็นอัดนะครับขึ้นรูป เวลาที่โดนความร้อนเอง หรือว่าโดนน้ำยาอะไรต่างๆนะครับเขาเรียกว่าจะเปื่อยยุ่ยเร็วหน่อยนะฮะแต่สำหรับ ยัง สวยงามแล้วก็เริ่มจากไงอยู่อย่างนั้นเลยนะฮะนี่ครับ ปิ้นล็อกต่างๆมากๆเลยทีเดียวนะครับห้องเครื่องนะครับหัวน็อตไม่ขยับเลยนะครับ นะฮะทุกจุดเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสติกเกอร์นะครับแผ่นเพจต่างๆนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับให้ดู Toyota Revo นะครับนี้นะครับ เป็น 4 ประตู เป็น D-Cab 2.4 นะครับ TRD Sportivo มีความพิเศษยังไงบ้างนะครับ อย่างที่บอกครับหล่ออยู่แล้วครับ <laughs> หล่อด้วยสีเขาด้วยสีดำนะฮะ โอเค เรามาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่านะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นสำหรับรุ่นนี้จะเป็น 4 ประตูแต่ รถใหม่นะครับเอาป้ายแดง ราคาอยู่ 928,000 บาทนะ 900,000 กว่าเกือบล้าน รถ <laughs> ตัวนี้เกือบล้าน กันนะครับ วันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ราคาพิเศษอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ Toyota T Sportivo คันนี้นะครับปี 2017 ราคา เอาโปรโมชั่นก่อนแล้วกันเอาหน้าร้านก่อนไหมครับฟิลปกติเท่าไหร่คันนี้ 660,000นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ600,000 600,000วันนี้ไลฟ์ พิเศษ ผมสำหรับ รีโวคันนี้นะครับปี 2017 รีโวนะครับ ราคา 620,000 หมายถึงว่า ดาว เลยนะครับโมเดลปี 2017 นี้นะครับ อย่างที่บอกครับ 900,000 กว่านะครับตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้ครับ 9,000 บาทนะครับ แล้วกัน ต้อง นะครับลูกค้าดู ลูกค้ามาเดิน เจอพอดีนะครับ เปิดประตูได้ครับผม รถได้เลยครับ ใช่พี่อันนี้เฉพาะไลฟ์ <laughs> ไม่ก็ตอนนี้แหละฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทีมงานเราพาพี่ดูในเรื่องของรายละเอียดรถด้วยนะฮะสวยงามครับคันนี้ สวยพี่สวยคันนี้ต้องบอกว่า เอามาแล้วห่วงครับ629ราคาตอนนี้เลยปกติผมขาย669หน้าร้านนะครับ รถใหม่ 928,000 บาทครับ ไม่ฮะตัวนี้จะเป็นขับ2 TRD Sportivo ครับเป็นรุ่นพิเศษถ้าเป็น 4 wheel ก็ราคาจะล้านกว่า1,126,000 บาท สีขาวคันนี้ผมมีลูกค้าแล้ว <laughs> เดี๋ยว ข้างในเดี๋ยวไปรีวิวอีกรอบนึงนะคันขาว Civic FB IFC คันนี้นะครับ สวัสดีครับพี่ เสียงขาดหายนะโอเคขอบพระคุณ ด้วยนะครับไม่ได้ยินค่ะเดี๋ยวนะบางทีมือไปโดนนะครับ พอดีรีวิวอยู่ ไม่เป็นไรฮะลูกค้ามาพอดีเราก็ขายครับขายทุกเงื่อนไขอยู่แล้วครับ เอาเลย ลองดูฮะลองดูครับ ก็เดี๋ยว พอดี พี่ลูกค้านะครับเมื่อสักครู่มี story นิดนึง ดูรถนะครับไปจองแล้วง่ายว่ารถตอนนี้กำลังฮิตกันอยู่ครับเด็ด แล้วปรากฏว่าไม่ทันนะครับ ต้องเป็นต้องมาเลือกดูมือสองนะครับผมก็เลยให้พี่ผู้จัดการกะทินะครับทำพาดูรถนะฮะทีนี้พอมาดูรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเห็นไลฟ์สด นะครับสดเลยนะครับก็ต้องใครมาก่อนแล้วครับตอนนี้ราคาตอนนี้เท่า 629,000 บาทนะครับเดี๋ยวทำการ เดี๋ยวให้พี่กะทิ ทำสัญญาให้ลูกค้าเลยนะครับเดี๋ยวค่อย พี่เขาจะซื้อเงื่อนไขไหนอีกทีหนึ่งโอเคเดี๋ยว เรา ก่อนนะครับ ลูกค้าดูก่อน ครับ นะครับขอบคุณนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับลูกค้านะครับผมที่เข้ามา ดูในช่วงนี้แล้วก็แฟนเพจทุกท่านชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าดูรถไปก่อน ท่านในช่วงนี้ด้วยนะครับผม อะไรฮะ ช่องทางไหนบ้างพี่สายตาเป็น นะครับฝากทุกท่านครับผม ท่านที่เป็นแฟนที่ติด เรามีช่อง ต่อหรือว่าช่องทางการชมรถนะครับอยู่ ทั้งหมดอยู่ 1 2 3 4 5 ช่องเดียวนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการที่ลูกค้า สำนักงานใหญ่นะครับ อยู่ที่ตำบลนะครับไป ซ้ายมือถ้าออกมาจากทางเนาะก็ เดี๋ยวขยับมาแล้ว นะครับอยู่ที่สำนักงานใหญ่มงคล ที่อุบลราชธานีนะครับแล้วก็มีสาขาที่อำนาจเจริญ เดชอุดม สาขาน้องใหม่อยู่ที่รังสิตครับผมสาขาเนาะแล้วก็ติดตามช่องทางของเรา มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับผมแล้วก็ YouTube นะครับ YouTube มือ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ แล้วก็คลังรถของทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้นะครับผมจะเป็น อยู่คือเอาง่ายว่าเป็นเว็บดีกว่าเว็บไซต์นะฮะมงคลคาร์เซ็นเตอร์ .com นะครับผมแล้วก็ช่องทาง Lazada นะฮะ โอเคก็ ให้ลูกค้าทำสัญญาก่อน <laughs> แล้วกันนะครับช่วงนี้ ขอบพระคุณหลายๆท่านที่เข้ามารับชมนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าเรา ไลฟ์สดไปด้วยนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าดูรถไปด้วยนะครับพี่อ้อม ลูกค้า ไปแล้วไปเบิกเงินสดโอเคนะครับต้องบอกว่าคันเมื่อกี้คันฟอร์ดเมื่อสักครู่ผมก็รีวิวไปนะครับลูกค้าก็มารับไปแล้วนะครับคันนี้ โอเคนะครับเราเพิ่มเติมอะไรไหมครับ <laughs> ตอนนี้ลูกค้าทำสัญญาก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็มาติดตามกันว่าในสัปดาห์หน้านะครับเราจะรีวิวคันไหนรุ่นไหนนะครับผมตอนนี้ก็ต้องบอกว่าขอขอบพระคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ ในครั้งต่อไปเราจะรีวิวรถอะไรเดี๋ยวเราจะนำเสนออีกทีนึงนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมขอบคุณมากครับผมผู้จัดการต่อลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ ใช่ไหมพี่
ปี2010